ขออนุญาตยืมภาพจาก TikTok ของคุณพี่ท่านนี้นะครับ เขาถ่ายคลิปวิดีโอนี้มาเพราะว่าเขาไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เขาบอกอย่างนั้นนะ แล้วก็ล็อกประตูทุกอย่างดีหมดแล้ว แต่เจ้าหมีควายตัวนี้นะครับ ก็บุกเข้ามานะครับ กินอาหารภายในบ้านพักนะ แล้วก็เปิดตู้เย็น หรือค้นข้าวของนะครับ กระจัดกระจายเลย และตามคลิปวิดีโอหมีตัวเนี้ยตัวโคตรใหญ่เลย คือใหญ่มากๆนะ น่าจะเกิน สองร้อย กิโลกรัมได้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าโซนบ้านพักนะยังมีหมีเข้ามาใกล้ได้ ไม่กลัวเหมือนไม่กลัวมนุษย์เลยนะครับ ถ้าคุณเจอนะครับ คุณต้องรีบถอยให้ห่างนะครับ อย่าเข้าใกล้เด็ดขาด หมีควายนี่อันตรายมากๆนะครับ รวมถึงหมีหมาด้วยนะครับ นะ รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะครับ หมีพวกนี้เป็นสัตว์หากินกลางคืนนะครับ เวลาเข้ามาเนี่ยแสดงว่าคงได้กินอาหารนะ เลยเข้ามา ไม่น่าเชื่อว่าจะเข้ามาได้ถึงขนาดนี้นะ